Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเช็คสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2516 เราไปดูนะคะ พลังงานของชาวตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ King of Wands เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์อยู่นะคะ ชาวตุล คุณมีเสน่ห์ คุณมีในเรื่องของความสำเร็จที่จะเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ว่า คุณอาจจะมีลักษณะของการสืบส่องหรือมีคนแอบสืบส่องเรื่องราวของคุณก็ได้นะคะ มันเป็นพลังงานแบบนั้น Ten of Wands คุณอาจจะเคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อย <coughs> นะคะ เคยเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องราวของภาระที่ต้องแบกรับ แต่เพียงผู้เดียวต่างๆนะ แล้วก็บางทีในเรื่องของความสัมพันธ์คุณอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ทุ่มเทกับความรักมากๆเลย เป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็แบบเหมือนเราทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ก็จะมีอะไรที่เริ่มต้นใหม่เข้ามานะ ความสุขความสำเร็จนะคะ การเริ่มต้นใหม่จะเข้ามา ถ้าหากคุณมีอะไรที่มันหนักหนาสาหัสนะคะ เต็มไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวนะ การที่แบบเจอเข้ากับอะไรที่เป็นความผิดหวังเสียใจอกหักผิดหวัง การ จบความสัมพันธ์ลงไปอย่างเจ็บปวด จะถึงเวลาแล้วที่ ชีวิตคุณจะเริ่มต้นใหม่ความสุขกำลังจะเข้ามานะ แต่คุณอาจจะต้องผ่านด่านอะไรพวกนี้ไปก่อนนะคะ ทั้ง 3 ดาบ 10 ดาบ 10 ไม้เท้า ความเหนื่อย ความเสียใจนะ แล้วแสงตะวันถึงจะเข้ามานะคะ สิ่งที่คุณเห็นก็คือแสงสว่างปลายอุโมงค์อะไรแบบนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ต้องเจอกับความเหนื่อย ความเสียใจก่อนอะไรแบบนั้นน่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างนะ ว่า ตัวเขา มีพลังงานนะคะ ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของเขาในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เขาคนนั้น เนี่ย 8ถ้วย เขาอาจจะมีการเดินจากไปได้นะ หรือว่าเป็นการห่างเหินนะคะ การอะไรล่ะ การที่บอกว่า อาจจะเรียกว่าห่างกันสักพักหรือว่าเดินออกไปเลยอะไรแบบนั้นนะคะ จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังคิดว่า ความรักมันก็โอเคนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะคะ มันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน ปัญหาในเรื่องของอีโก้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับ ราศีสิงห์ ความมีอีโก้ของใครบางคนนะคะ แล้วก็ความไม่ค่อยเข้าใจกัน ภาษารักไม่ตรงกัน นะคะ คนหนึ่งต้องการอีกอย่าง แล้วก็อีกคนหนึ่ง ทำอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขารักเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็มีการเดินจากไปจริงๆ 6 ดาบนะคะ อาจจะ จากไปนะคะ หรือว่ามันจำเป็นต้องจากไปอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ตัวเขาเองก็เป็นช่วงของการ healing ตัวเองนะคะ เยียวยาตัวเอง พยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอะไรแบบนั้นนะคะ เขาก็มีสิ่งที่อยากจะตัดสินใจอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะเป็นการตัดสินใจในสองทางว่า จะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งดีไหม หรือว่าจะปล่อยความสัมพันธ์นั้นไป นี่ก็คือใน energy ของเขานะคะ มี ลัคนาราศีกุมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย <coughs> ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มกัน สถานการณ์แนวโน้มของ ตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ Ten of Pentacles สิ่งที่ คุณคาดหวังนะคะ ก็คือ ความสำเร็จนะ ความสำเร็จในทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับอนาคตนะคะ ความเป็นปึกแผ่นของครอบครัวนะคะ ซึ่งชาวตุลก็อาจจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของ ครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะที่ มองเห็นอนาคตไกลๆนะคะ ว่าเราอยากจะสร้างครอบครัวแบบไหนที่เราต้องการนะ มีพ่อแม่ลูกอะไรแบบเนี้ย นะคะ คุณกำลังจะก้าวสู่ energy ที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองอย่างยั่งยืนและมั่นคงนั่นเอง <coughs> แต่ทีนี้ก็ ในเหมือนกับว่า เก้าดาบเนี่ยนะคะ มันก็มีเรื่องของความเครียดคิดมากวิตกกังวล โดยเฉพาะแบบที่ผ่านมานะคะ เป็น energy เก่าๆ มีความเงียบงัน มีอะไรที่ไม่ได้พูดคุยนะคะ การที่อยู่ในโลกส่วนตัวของใครของมันอะไรแบบนั้น ไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะ แต่ใจก็ยังมีความคิดถึงความอยากรู้อยู่ แต่ว่ามันเหมือนกับไม่ได้คุยอะที่ผ่านมานะคะ The Hermit อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวกัน และธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม Knight of Swords นะ ก็มีเรื่องราวที่ทำให้ต้องแบบ โกรธเคืองนะคะ โกรธเคืองกัน นะแล้วก็มีเรื่องของเนี่ยการใช้คำพูดไม่ดีบางอย่างด้วยนะ อาจจะมีการโพล่งคำพูดที่ไม่ดีบางอย่างต่อกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ที่เป็นปัญหา สามเหรียญ ถ้าพูดถึงว่าจะมีการพูดคุยเคลียร์ปรับความเข้าใจกันไหม มันก็จะมีการพูดคุยเข้ามาได้นะคะ ในการที่จะโอเค หาเวลานะคะ หาช่วงจังหวะที่เหมาะสมในการที่จะคุยเคลียร์กัน เคลียร์เรื่องอะไร อาจจะเป็นเรื่องของ ปัจจัยที่3นะคะ ที่อะไรที่มันเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั่นเอง The Hangman แต่มันก็มีช่วงของการหยุดนิ่งพักเบรก นะ แล้วก็แบบไปอยู่ในส่วนใหญ่จะอยู่ในความนิ่งเงียบนะคะ เงียบเพื่อที่จะคิดพิจารณาไตร่ตรองว่าจะไปยังไงต่อ Five of Wands แต่คุณก็มีความรู้สึกว่ามันวุ่นวายเกินไปนะคะ มันดูสับสนยุ่งเหยิง ตัวเราเองก็สับสนนะคะ แล้วก็อาจจะมีคอนฟ lict กับคนรอบข้างได้ มันดูเหมือนมีคนเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เข้ามามีส่วนร่วมในวงนี้ แล้วก็แบบ อะไรต่างๆ ที่ทำให้ดู เป็นความขัดแย้งขึ้นมา Queen of Swords ตัวเขาเองนะคะ ตัวเขาเอง เขาเหมือนค่อนข้างที่จะ อยากตัดสินใจอะไรบางอย่างให้เด็ดเดี่ยวนะคะ ช่วงนี้เขาก็อาจจะดู เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเอาแต่ใจอะไรก็บางอย่างนะคะ เหมือนกับว่า เขาจะต้อง ตัดอะไรบางอย่างออกไปนะคะ จากชีวิตแล้วมันมีการที่อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดีได้นะคะ เขามีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้เหมือนกับมีใครบางคนที่เอาแต่ใจมากเกินไปอะไรแบบนั้นด้วย Six of Wands ตัวคุณเองอ่ะคุณอยากจะให้ทุกอย่างมันสำเร็จลงด้วยดีนะคะ หลายๆอย่างนะ ก็คืออยากที่จะแบบอาจจะอยากรู้ไปเลยว่าผลจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณคาดหวังในเรื่องของ การได้รับชัยชนะด้วยนะ หรือได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย แต่ว่าเนี่ย Eight of Cups เนี่ยนะคะ มันตอกย้ำเหมือนกันนะคะ ว่ามันอาจจะถึงช่วงเวลาที่มันจะต้องมีใครบางคนก้าวเดินออกไปจากความสัมพันธ์อะ มันดูเหมือนมีการห่างกันนะ อาจจะบอกว่าโอเค ขอพักเบรกนะ ความสัมพันธ์ห่างกันสักพักอะไรแบบนั้นนะ หรือแม้แต่บางคนจะเดินหันหลังจากไปก็ตามนะคะ ด้วยอาจจะมีคำพูดที่ทิ้งท้ายที่ทำให้เราก็ไม่ได้คาดคิดอะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนั่นเอง เอาล่ะ นี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อความในใจของเขาคนนั้นว่าเขาคิดรู้สึกอย่างไร ความในใจของใครคนหนึ่งที่อยากบอก I keep feeding my ego despite knowing the outcome เขาอาจจะเป็นคนมีอีโก้สูงนะคะ ถึงแม้จะรู้ว่า ผลลัพธ์เนี่ยเขาควรจะลดอีโก้ลง มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่ว่ามันก็มีอีโก้จัดไปแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่สิ่งนี้คุณอาจจะไม่แน่ใจก็ได้ I love you more than you realize เขารักคุณมากกว่าที่คุณคิดนะ I just need some space to breathe แต่เขาก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวเหมือนกันเนาะ บางทีเขาอาจจะแบบขอเวลาส่วนตัวนะคะ ขอเวลาที่จะอยู่กับตัวเองก็ได้ I don't believe in true love แล้วเขาไม่ค่อย เชื่อมั่นในเรื่องของรักแท้สักเท่าไหร่ หรือเขาไม่คิดว่าครั้งนี้เป็นรักที่แท้จริงไหม My heart has been revealed I can't hide it anymore. เขาอาจจะอยากเปิดเผยความจริงอะไรบางอย่างนะคะ <coughs> ความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เขาซ่อนอยู่ภายในก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีการเปิดเผยให้คุณรู้ด้วย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูความลับที่ซ่อนอยู่ในใจ ของเขาคนนั้นกัน สิ่งที่อยู่ในใจของเขา I hide behind material thing จริง ๆ ด้วยนะ เขามีสิ่งที่ซ่อนปกปิด อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่จะไม่เปิดเผย ให้คุณได้รู้ทำให้คุณอ่านยากอะไรแบบนั้น Finding out the truth cost me มันเหมือนมีความจริงอะไรบางอย่างปรากฏขึ้นมา แล้วมันก็ทำให้เกิดผลเสียในความสัมพันธ์ I wish I had treated you better แต่เขาก็มีความรู้สึกว่า เออที่ผ่านมาเขาอาจจะดูแลคุณ treat คุณไม่ดีพอก็ได้นะ เขาก็อยากจะให้ทำให้มันดีขึ้น คือเหมือนกับว่าก็เสียดายเวลาที่ผ่านมาที่อาจจะ ทำได้ไม่ดีอะไรแบบเนี้ย I look for you everywhere บางครั้งเขาก็เออมองหาคุณเหมือนกันนะ ว่าคุณอยู่ณที่ไหนตรงไหนส่องได้ มันก็เป็น energy ของการส่องอยู่นะ ไม่ใช่ว่าหายต่อมหายวับไปโดยที่เออไม่ได้ดูแลรู้สึกอะไรเลย มันก็ไม่ใช่ I know exactly what I was doing แล้วเขาก็รู้ดีว่าเขาทำอะไรลงไป ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้กันให้กับตุลนะว่า เส้นทางเนี้ยต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง Divine Timing มันจะต้องมีช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะสำหรับ ความสัมพันธ์นี้นะ Painful separation สิ่งที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้อาจจะเป็นช่วงของการ separate นะคะ การแยกย้ายแยกห่าง ห่างเหินห่างหายแม้แต่เลิกราอะไรก็ตามเนี่ยนะ มันก็เป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดตรงนั้นนะคะ Take a risk มันอาจจะมีเรื่องราวของความเสี่ยงบางอย่างอยู่นะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในการที่จะ สมหวังในความรักก็อาจจะต้อง ทิ้งบางอย่างในชีวิตไปหรืออะไรแบบนั้นอะ <coughs> meaningless life แต่การไม่มีกันมันก็เหมือนเป็นอะไรที่ดูไร้ความหมายในชีวิตเนี่ยปัญหาหลักสำคัญของคู่นี้นะคะ มีคนมี sense of ego นะคะ มี ego หนักมากแล้วก็มีปัญหาด้วย เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้ว่า มีลักษณะเป็นอย่างไร Reconciliation การที่จะกลับมาคืนดี จริงๆ แล้วมันก็มีโอกาสอยู่นะ ในการที่จะกลับมาคืนดีนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยปัญหามันมีที่ misunderstanding ด้วยนะคะ การ เข้าใจผิดบางอย่างนะคะแล้วก็เหมือนกับต้องมีการเรียนรู้เรื่องของ unconditional love นะคะ การรักแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรแบบนี้นะ เพราะอาจจะคาดหวังมากเกินไป หวังครอบครองหรืออะไรแบบนั้น บางทีอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้กับเรื่องของ separation นะคะ เพราะนี่ก็เป็นใบที่ 2 ที่ 3 แล้วที่เกี่ยวข้องกับการ separate นะคะ การแยกห่างห่างหายเลิกลาแล้วเป็นลักษณะ sudden นะ เกิดขึ้นอย่างไม่ทันคาดคิดไม่ทันตั้งตัว มันก็ เข้ามาได้เหมือนกันนะคะ wedding มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ การมี commitment อะไรหรือมีใครที่ คิดหรือคาดหวังหรืออะไรปัญหาอยู่ที่ในเรื่องของการแต่งงานด้วยนะคะ ในเรื่องของการแต่งงานอะไรของใครบางคนอะไรเงี้ย <coughs> ก็อาจจะเข้ามามีปัญหาได้ แต่ถ้าคุณได้กลับมานะ ถ้ากลับมาแบบปรองดองกันด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะนำไปสู่โอเคความที่จะ ปรับความเข้าใจกันแล้วก็ การนำไปสู่นะคะในเรื่องของการตกลงกันการมีคอมมิชเมนต์การสร้างครอบครัวหรือแม้แต่การแต่งงานได้เหมือนกันนั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวเราจะดู Angel นะคะจะมาให้คำแนะนำอะไรกับชาวตุลบ้างในช่วงนี้ Past life relationship ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะเป็นเรื่องของอะไรล่ะ อดีตชาตินะคะเป็นคนที่คุณรู้จักมาก่อนแล้วนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณเนี่ย มีความผูกพันกัน นะคะแต่มันก็มีอะไรบางอย่างนะที่เป็นปัญหาในเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นนะคะการพูดไม่จริงการใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็เลยบอกว่า อาจจะต้อง express your love นะคะ <coughs> พยายามเปิดเผยในเรื่องของความรู้สึกที่แท้จริงต่อกัน นะคะพูดถึงลักษณะความเป็น soulmate คุณก็เป็น soulmate กันได้นะคะ soulmate ก็คือมี soul connection บางอย่างร่วมกันเพราะมีเรื่องของ past life relationship นะคะ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมาในอดีตชาติอะไรแบบนั้นนั่นเอง นะไพ่ก็แนะนำว่าลอง relax สบายๆดีไหมนะคะแบบเหมือนว่า ตอนนี้ถ้ายังไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะ มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นก็ได้ และข้อคิดคืออะไร ข้อคิดสำหรับชาวตุล forgiveness is freedom อาจจะต้องมีการให้อภัยนะคะมาเป็น คีย์หลักนะคะ nothing wrong with you เขาบอกจริงๆคุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ just trust จงเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ trust your gut ช่วงนี้คุณอาจจะมี sense นะคะสัญชาตญาณบางอย่างการหยั่งรู้อะไรเงี้ยก็เชื่อใน sense ตัวเองได้นะสำหรับตุล คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณนะคะแล้วก็คำแนะนำจากไพ่เฉพาะสำหรับคุณได้ และคุณสามารถสมัครเรียนนะคะคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ oracle เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะหรือว่ารับดูดวงส่วนตัวก็ได้เช่นกันและคอร์สพรีเมียมการใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ดึงดูดความรักที่ดีใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนั่นเอง และฝากช่องน้องใหม่นะคะที่อยู่ข้างล่างใน ของ Nillaya Tarot ด้วยนะคะใครที่อยากจะไปดูในเรื่องของ การ ดูไพ่นะคะแบบแรนดอมนะคะแต่ออกมาในรูปของนิยายรักไพ่ทาโร่นะคะก็เข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปนะคะรับชมรับฟังกันได้นะที่ช่องต่างๆของนิลยานะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จและโชคดีในทุกๆเรื่องของชีวิตและไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ